สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันครับ หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ครับหลายคนประเมินนายกรัฐมนตรี อย่างนายอนุทินชาญวีรกูลครับถือว่าไม่ผ่าน บางสำนักบอกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าการเลือกนายกที่ผิดๆครับ การเลือกนายกที่ไม่มีคุณภาพ การเลือกนายกที่ไม่มีประสบการณ์ในการช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือให้ประเทศชาติรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆนี่ครับมันก็ส่งผลเหมือนกันนะ ก็อย่างที่เห็นครับ หลายคนลงเลยครับ ลงความเห็นเลยครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนออกมา อาจจะไม่กล้าพูดตรงๆครับ แต่ผมเนี่ยพูดตรงๆ ผมประเมินดูแล้วครับนายอนุทินชาญวีรกูลนี่ครับ ต้องบอกว่าขี้หมูขี้หมาเลย ทำอะไรไม่ผ่านสักอย่างครับ ตอนนี้ก็โยนไปทั่วไปหมดนะครับ ทั้งองค์คาพยพที่อยู่ร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูลเองนี่ครับ แทบจะไม่มี การทำอะไรเลยครับ ไม่ได้ออกมา action ไม่ได้ออกมาพูดเลยครับ ทั้งทั้งที่สส ที่จะเข้าไปร่วม ไม่ว่าแนวรบที่จะเข้าไปร่วมในการเลือกตั้งครั้งหน้า ก็ไม่แสดงออกครับ ผมเห็นหลายๆคนนะเดินทางไป นะครับหรือให้การช่วยเหลือครับ แต่ว่า คนที่เป็นรัฐบาลเองนี่ครับ กลับจะเอาแต่คอนเทนต์ครับ นะ ไปทำคอนเทนต์แล้วก็กลับ และการส่งคนเข้าไปทำงานไปดูงานไปแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนครับ ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสนะครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ พี่น้องที่อยู่แถวจังหวัดตรัง มันเป็นเชือกเป็นเครื่องพิสูจน์การทำงานของรัฐบาลไง ยามพี่น้องวิกฤต ยามพี่น้องเจอปัญหา อย่าบอกนะว่าไอ้นี่มันเร่งด่วนอันนี้มันกระทันหันครับ คือหน่วยงานของราชการเอง และผมก็ไปค้นข้อมูลล่าสุดเองนี่ครับนาย ผู้ว่าราชการ จังหวัดสงขลา เพิ่งทำเรื่องย้ายเข้ามา อยู่ในกระทรวงครับและเอาคนใหม่เข้าไป เห็นไหมฮะ การย้ายในฤดูกาลพวกนี้ครับมันก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันครับความเหมาะสมมีหรือเปล่าครับ คนใหม่เขาบอกว่า ยังหอบ ยังเก็บเสื้อผ้าเข้าที่พักยังไม่เสร็จเลยครับ นั่นหมายความว่า เรื่องประสบการณ์ เรื่องความรู้ในพื้นที่ นะครับ การเข้าถึงพี่น้องประชาชนยังไม่มี ถือว่าเป็นคนใหม่ จากการคัดสรรจาก คนที่เป็นรัฐบาลส่งเข้าไปครับ กระทรวงมหาดไทยและส่งเข้าไปครับ นี่คือความผิดพลาด คือเรื่องนี้ครับ มันส่งผลเห็นว่ารัฐบาลนี้เห็นแก่ได้อย่างเดียวครับ ไม่ได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่ามีการมีวิกฤตขึ้นมา เนี่ยเขาเรียกว่าอุทกภัยเลยครับ เนี่ยภัยพิบัติ รัฐบาลทำเป็นรูปธรรมไหมฮะ ไม่ได้เป็นรูปธรรมครับ งานนี้งานหนักนะครับไม่ใช่งาน น้อยๆครับ อำเภอทั้งอำเภอ ต้องบอกจมอยู่ใต้บาดาลครับ มันบ่งบอกถึงศักยภาพมา ศักยภาพของรัฐบาล หรือผู้นำครับ ว่าจะทำยังไงครับทำให้พี่น้องประชาชนนี่ครับ ปลอดภัย นี่แค่จังหวัดแค่อำเภอเดียวนะครับ แต่ถ้ามันวิกฤตมาทั้งประเทศล่ะครับ ถ้าเกิดว่ามีพายุมีอุทกภัยกันทั้งประเทศล่ะครับ แล้วเราจะทำยังไงผมถามหน่อยดิ นี่เฉพาะพื้นที่นะ นายกรัฐมนตรียังออกลูกมั่ว ยังไม่มีปัญญาที่จะแก้ไข ทำไมผมพูดถึงพูดเรื่องนี้ล่ะครับ เพราะว่า นายกอนุทินชาญวีรกูลเองครับ ก็บอกครับ และก็มีหลายกระแสข่าว ว่า ไม่น่าจะเกินสิบสองธันวาครับ เผลอๆไปก่อนด้วยครับ ตอนนี้ ไม่ใช่ว่ายุบสภาเนี่ยครับ หนีการซักฟอก อนุทินชาญวีรกูลเนี่ยจะมีข้อแม้ขึ้นมาอีกข้อหนึ่งครับ เป็นการหนีปัญหาด้วยซ้ำไป เพราะว่าตอนนี้ปัญหารุมเร้าครับ ปัญหารุมเร้าครับ ผมดูแล้วนะครับ สิ่งที่ออกมาแถลงข่าวกันนะครับ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันเนี่ย ไม่ใช่แต่เราครับ คนที่อยู่สูงกว่าเราเนี่ย เขาก็มองว่า นายกรัฐมนตรีอย่างนายอนุทินชาญวีรกูล หรือกลุ่มผู้บริหารประเทศอยู่ตอนนี้ครับ ต้องใช้คำนี้นะ หมาไม่แดกครับ ไม่ได้ ไม่สามารถที่ปลดทุกข์เบื้องอ่าเปลื้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนได้ครับ ถึงได้เกิดภาพแบบนี้ออกมา อนุทินชาญวีรกุลครับ รู้ว่านรกมีจริงแล้วล่ะ นึกว่าตัวเองจะขึ้นสวรรค์ครับ ทำไมนายอนุทินชาญวีรกุลพูดหลายครั้งหลายคราครับ ผมตราหน้าไว้เลยนะครับถ้าอนุทินชาญวีรกุลยุบสภา ในห้วงระยะเวลาใกล้ๆนี่ครับ ถือว่านายอนุทินนี่ครับ หนีปัญหานะครับไม่ได้หนีสักการซักฟอกนะ ส่วนการซักฟอกที่จะเกิดขึ้นนะครับ มันก็หน้าที่ใครหน้าที่มันครับ เขาไม่ได้บอกว่าเขาซักฟอกแล้วนายอนุทินชาญวีรกุลจะต้องยุบสภาที่ไหนล่ะครับ คุณอาจจะชนะในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ เพราะว่ามันมีพรรคอปีจังไรอยู่ครับ คอยอุ้มชูคอยสนับสนุนอยู่ไง ผมจึงบอกว่า ถ้านายอนุทินชาญวีรกุลยุบสภาก่อน ต้องบอกเลยครับว่า คนอย่างนี้จะไปพึ่งพาอาศัยได้ไงครับ คนอย่างนี้จะพานำพาประเทศชาติสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ยังไงครับ เอาแต่หน้า เอาแต่แสงครับ ความดีเอาครับความชั่วไม่เอาความลำบากไม่เอาอีกต่างหากด้วย ผมบอกไว้เลยครับถ้านายอนุทินมีอันเป็นไปตอนนี้ ผมขอร้องอะ ร้องหนึ่งห้าเจ็ดให้ผมทีครับ ถือว่าหนีปัญหาครับเราเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เวลาอยากเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ขึ้นบ้านนี้เข้าพรรคนั้นเข้าพรรคนี้ เพื่อให้ได้อำนาจมาครับ พอได้อำนาจมาแล้ว ปรากฏว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาประเทศชาติได้ครับ คนเขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองครับ ผมเชื่อว่าหลายคนครับรู้ซึ้งแล้ว แต่ก่อนนี้ครับ ประนามรัฐบาลมาจากพรรคเพื่อไทยไม่เอาถ่านไม่เอาอะไร ทีนี้ครับเจอของจริงแล้ว มันเหมือนกรรม เก่าที่มีอยู่นะที่เคยทำกับตระกูลชินวัตรไว้ครับ เออมันมาเกิดผลตอนนี้ไง และเราก็ได้เห็นว่าฝีมือนี่ครับไม่มีจริงๆครับ ในการที่จะบริหารจัดการ อุทกภัยภัยพิบัติแห่งชาติแบบนี้ คือจบแล้วครับ แค่นี้ก็วัดเกณฑ์วัดความสามารถกันรู้แล้วครับว่ามีความสามารถขนาดไหนครับ มันก็ธรรมดานะครับ นายอนุทินชาญวีรกุลคือรัฐบาลผีบอก และผียัดมาด้วยครับ จะเอาอะไรล่ะครับ ไม่ได้มาด้วยความสามารถของตัวเอง มีคนยกให้ มีคนจับยัดนะ ก็คิดว่าจะทำงานได้ดี แต่ปรากฏว่าเข้ามาแค่เดือนกว่าๆนี้ครับ ไม่เห็นผลงานอะไรเลยครับ เหมือนเทวดาฟ้าดินนะครับ อยากพิสูจน์ว่าฝีมือนายอนุทินชาญวีรกุลนี่ครับ มันมีแค่ไหน เหมือนเทวดาฟ้าดินครับมาฉีกหน้า นายอนุทินครับ มาลองของอนุทินชาญวีรกุลครับ สุดท้ายครับ มันก็อายไปทั่วประเทศครับ บอกคนอย่างนี้ไม่มีฝีมือในการที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆครับ สิ่งที่ได้มาก็หลอกๆ สิ่งที่ได้มาก็ซื้อมาหรือเปล่า ผมยังไม่รู้เลย เออ ในฐานะประชาชนเราต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าความสามารถของผู้นำนี่ครับ จะบอกว่าทำดีแล้ว ไม่ล่าช้าหรอก ทำอยู่ นะ ใช้วาทกรรมข่มขู่คนอื่นครับ คนอย่างเขาเนี่ยครับ พูดวันนี้ เออ ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่มันกลับกันนะ กับคำพูดอ่ะ ที่ใช้วาทกรรมข่มคนอื่นนะ เขาบอกว่าพูดวันนี้ครับ น้ำท่วมแต่สามสี่วันมาแล้วอ่ะ เนี่ยมันเห็นได้ชัดนะ วิธีการที่จะย้ายคนออก วิธีการที่จะเตือนภัย ต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้ภัยพิบัติเนี่ยมันรุนแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นพายุ ไม่ว่าจะเป็นน้ำครับ มันรุนแรงครับ แต่รัฐบาลก็นิ่งเฉยครับ คือทุกอย่างมันออกมาหมดแล้วครับ แก้ผ้าเหลือแต่ตัวร่อนจ้อนแล้ว โครงการในอดีตของนายกยิ่งลักษณ์ บริหารจัดการน้ำเนี่ยครับ เคยเสนอแล้วครับ มันก็มีไอ้พวกอัปปีจังไรครับ ไอ้พวกสันดานหมา ออกมาร้องครับ จนโครงการนี้ต้องพับไปครับ และเป็นขี้ปากสังคมด้วยครับ มันตีข่าว มันทำกระแส จนว่าคนทำโครงการนี้ครับ มันชั่วมันเลว วันนี้ครับ กรรมได้สนองพวกมันแล้วครับ จริงๆครับ มีคนถามหาพวกมันไหมว่า ไอ้สิ่งที่รัฐบาลเก่าเขาจะทำไว้นะครับแก้ไขปัญหาอุทกภัย น้ำท่วม บริหารจัดการน้ำครับ เห็นไหมฮะ มันท่วมนานกว่าเก่าครับอยุธยาเคยท่วมไหลผ่านอย่างเดียวก็ไปแล้ว แต่ตอนนี้ อยุธยายังจมน้ำอยู่เลยครับ นั่นหมายความว่าไงครับ มันเกิดความเสียหายยาวนานมันเกิดความเสียหายที่มันรุนแรงขึ้นกว่าเก่าครับ เขาทำโครงการถูกแล้วครับ แต่ถึงบอกว่าอันไหนพี่น้องประชาชนจะสบายอันไหนพี่น้องประชาชนจะหลุดพ้นครับ รัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยเองเขาทำ แต่มันก็มีคนขัดขวางครับ มันมีกลุ่ม ที่อิจฉาริษยามีอคติต่อตระกูลชินวัตร ต่อพรรคเพื่อไทย อันไหนเขาที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนได้ลืมหูลืมตา ได้มีความสุขครับ พวกนี้ไม่รู้เป็นไรครับ ออกมาขวาง ออกมาต่อต้าน กลัวว่าประเทศนี้จะเป็นหนี้เป็นสินไปถึงลูกหลานครับ แต่มันไม่คิดหรอกว่าไอ้สิ่งที่เขาจะทำมาเนี่ยครับ มันจะมีสุขไปจนถึงลูกหลานครับ ลูกหลานจะไม่ลำบากลูกหลานจะไม่ได้เผชิญแบบนี้ครับ ก็สมแล้วครับ ผมไม่อยากสมน้ำหน้าเลยนะ แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ย มันชัดครับ มันชัดครับ ว่าโครงการดีๆที่เขาคิดไว้ครับเขามองเห็นว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับวันนี้ได้ประจักษ์แล้วครับได้เห็นแล้ว ว่าถ้าไม่ทำมันเกิดขึ้นจริงๆ ถ้าไม่ผุดโครงการพวกนี้ขึ้นมาครับ พี่น้องประชาชนนับวันจะลำบาก นับวันก็จะอยู่ยากครับ จริงอยู่ครับ พี่น้องก็ทำมาหากินไปปกติแล้วครับแต่อุทกภัยภัยธรรมชาติมันรุนแรงขึ้นครับ ถ้าเราไม่ป้องกันถ้าเราไม่มี นะนโยบายที่จะ ทำเรื่องนี้ให้ต่อเนื่อง พี่น้องอยู่อยู่ยากครับ ผมบอกไว้เลยว่าอยู่ยาก ก็คงประจักษ์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนายกทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน เรื่องของนายกทักษิณก็มีคนออกมาพูด เราได้เห็นแล้วครับว่า ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมาย ก็ไม่ปกติ ที่ไปที่มาในการฟ้องร้องนายกทักษิณก็ไม่ปกติ เราได้เห็นแล้วครับ และเราก็ได้เห็นว่า ตระกูลชินวัตรไม่ได้เข้ามาบริหารประเทศ ความชิบหายก็ตามมา ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่พรรคพวก และเห็นแก่อำนาจตัวเองที่จะได้มาในวันข้างหน้า ทำให้ประเทศชาติเสียหายอยู่ตอนนี้ครับ จะจริงหรือไม่จริงผมไม่สามารถที่จะบังคับใครได้ บังคับให้เชื่อก็ไม่ได้ แต่ผมก็แน่ใจแล้วว่า พี่น้องเริ่มจะเปรียบเทียบกันแล้ว พี่น้อง เริ่มจะตาสว่างกันแล้วว่า มันจริงวะ สิ่งที่หนุ่มเสรภูมิพูดนี่ครับ สิ่งที่หลายๆคนพูดนี่ครับ ว่าถ้าเราเลือก นายกผิด เราจะตายกันทั้งประเทศครับ นี่เป็นคำคมนะครับ เป็นวาทกรรมที่ใครสร้างมา พูดมาไม่รู้ครับ แต่มันเริ่มแล้วครับ รัฐบาลดีๆไม่เอา ผู้บริหารเก่งๆไม่เอาครับ เอาผู้บริหารที่มันแดกบ้านกินเมือง มารับใช้ มันไม่ได้มารับใช้หรอกครับ มันไม่ได้มาเป็นขี้ข้าเราหรอกครับ มันจะมากอบโกยมากกว่า นี่นะ เขาเรียกว่าเวรกรรมของประเทศครับ นะที่มีผู้นำชั่วๆ ผู้นำที่ไม่เห็นแก่พี่น้องประชาชน พี่ผู้ ผู้นำที่เห็นแก่ อำนาจและพวกพ้อง จริงหรือไม่จริงครับ พี่น้องประชาชน พิจารณาเอาก็แล้วกันครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ